สืบสานวัฒนธรรมที่งดงามสืบสานวัฒนธรรมที่เป็นแบบปฏิบัติกันมาเป็นพันๆปีขอบคุณเทศบาลนครขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมานะครับที่มาร่วมด้วยช่วยกันในการเดินเรื่องของเรื่องราวกับความเชื่อที่เกิดขึ้นครับและภารกิจสำคัญต่างๆในการถ่ายทอดผ่านพี่น้องประชาชนต่างๆนั้นคงจะได้เริ่มต้นขณะนี้ท่านประธานในพิธีนะครับ อดีตรองนายกรัฐมนตรีพระท่านสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภนะครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนายแพทย์วรรณรัตน์ ชาญนุกูลพ่อเมืองของเราชาวโคราช 2.6 ล้านคนดร.วินัยบัวประดิษฐ์คณะผู้ติดตามจังหวัดนครราชสีมาโรงแรมราชพฤกษ์แกรนด์โฮเทลดีทีวีของเราที่ถ่ายทอดสดมาตั้งแต่ช่วงระยะเวลา 8 โมงนั่นเองครับขอบคุณม.โคราชครับขอบคุณบริษัทสงวนวงอุตสาหกรรมบริษัทวิริยะประกันภัยร้านทวีผลขอบคุณบริษัทโตเกียวเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดบริษัทโตโยต้าไทยเย็นจำกัดโรงพยาบาลเซนต์แมรี่ปาปาแม่